สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาอธิบายขั้นตอนการใช้โค้ดของ เอส คิว แอล นะครับ ในโปรแกรม นะครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ขั้นแรกนะครับก็ create project จากโจทย์ให้สร้างชื่อว่า customer นะครับ ต่อไปก็ใส่วงเล็บ ต่อไปคือเพิ่มคอลัมน์หมายเลขโทรศัพท์นะครับ เราใช้คำว่า alter table ครับหรือใส่ชื่อคอลัมน์เข้าไป เป็นคำว่า add telephone สิบสองสามใช่จะกำหนดเป็น
ช้าแล้วกันนะครับ แล้วเรากด telephone โอเคถูกแล้ว กด run เลยครับ ปึ้งมันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ insert into ก็ใส่แล้วก็มาเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์ customer ต่อไปก็ value นะครับ ต่อไปวงเล็บปิดวงเล็บเปิดวงเล็บเปิดวงเล็บปิดก่อน แล้วก็ใส่เรียงไปเลยนะครับศูนย์ศูนย์หนึ่ง ชื่อ เราสมมติชื่อขึ้นมาเองนะครับในที่นี้จะใช้ผมใช้คำว่าเฟิร์นนะครับ ที่อยู่ก็ หนึ่งศูนย์หนึ่ง จังหวัด สงขลาครับ หมายเลขโทรศัพท์ อันนี้สมมติขึ้นมาเองก็ได้นะครับ นะครับ ทีนี้ อันนี้ก็ต้องใส่ฟันหนูด้วยนะครับ ไม่ไม่งั้นมันจะไม่อ่าน มันจะ error นะครับ นี่มาแล้ว ไม่ศูนย์ศูนย์หนึ่งโอเคไม่เป็นไร ก็ใส่เลขสองเข้าไป อันนี้ผมจะใส่ชื่อเพื่อนอีกคนนึงนะครับ ก็คือตูมครับ แล้วก็แก้แค่เลข อันนี้ผมจะใส่เป็นบ้านผมนะก็คือนาราธิวาสนะครับ เบอร์โทรศัพท์ เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งสอง กด run เลยครับ อ่า ก็จะได้แบบนี้มานะครับ ต่อไปโจทย์บอกว่าลบข้อมูลลูกค้าคนแรก ลบข้อมูลลูกค้าคนแรกเราจะใช้คำสั่งว่า delete นะครับ delete from ด้วย แล้วก็ใส่ ชื่อตารางเข้าไป นะครับ ต่อไปเป็นเงื่อนไขหรือ where นะครับ name ใช้คำว่า name นะครับคือ เราจะลบ อันนี้ออก ข้อมูลคนที่หนึ่งออกนะครับ แล้วก็กด run เลยครับ นี่ออกไปแล้ว เห็นไหมเหลือคนที่สอง ต่อไป โจทย์บอกว่าให้ลบตาราง ลบตารางคือคำสั่ง drop table แล้วก็ใส่ชื่อตารางเข้าไปนะครับ ก็คือกรอบมาเลย ไม่ต้องมาเสียเวลาพิมพ์นะครับ แล้วก็กด run เลยครับ บึ้ง หายไปแล้ว เป็นไงบ้างครับทุกคน
เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับการดูการอธิบายของผมผิดพลาดไปการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมรหัส ศูนย์หกเก้า ครับผมชื่ออาติฟสาแหละครับ ในการนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมและขอให้ได้เอวิชานี้นะครับผมขอบคุณครับ เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับการดู การอธิบายของผม ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมรหัส ศูนย์หกเก้า ครับผมชื่ออาติฟสาและครับ ในงานนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมและขอให้ได้เอวิชานี้นะครับผมขอบคุณครับ